จะไปรับชม อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ด้วยกัน กดกันแล้ว เราไปดูกัน อยู่ที่ไหนเนี่ย คุณยาย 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 เอานี้โดนหน้าดีกว่า สลบ 1 นาที ในห้องแหละ ไม่รู้ เปิดลิ้นชักดีกว่า เฮ้ย เจอกระแต เราเรียกว่าตายไปไม่รู้ ไฟเขียวแล้ว เราไปหาประกอบในห้องนั้นเราต้องใช้หนังสือ หาหนังสือ นี่แน่ ใส่หนังสือ สิเอากุญแจนี้ให้กับนาย เห็นไหม เห็นไหม ใครดีกว่า ลงไปเลย หนึ่ง สอง สาม เฮ้อ เจอแมงมุม ตัวบ้าเลยเนี่ย เฮ้ย มันคืออะไร เปิดแตงโม โอ้ ได้แตงโมกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม โอ้ ได้แผ่นล็อกคีย์ นี่ไง เปิดได้แล้ว ไปหาที่เกิดอะไรกัน ปืนก็ได้ว่ะ อุ้ย เจอ สอง ใส่รูปไหนไม่รู้ อีเกนี่ไง ไอ้ใช่ เออ หาก่อน ไอ้ที่ลืมว่านะ เจอแล้ว เอ๊ะ เจอละ ยิงมันไปนะ ไปเจอเพื่อน มาดิ ยิงมัน ชั่ว เออ สลบ เออ จบ